โอเคหนูออกได้แล้ว โอ้พี่ไม่ต้องเอาเลขบัญชีหนูหรอกค่ะพี่ถ้าพี่อยากเปย์จริงๆนะพี่ส่งตรงนี้ พี่ส่งตรงนี้เลยค่ะนี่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  ที่หนูปักหมุดไว้ มา ใครใครกันที่จะมาเปย์ ใครเรามาลุ้นกันมันหักเงิน อ้าวจริงเหรอ ไม่หักหรอกเมื่อวานมีคนส่งรถไฟให้ด้วยนะป่าของจริง หนูมาดูมาลุ้นกันว่าใครจะมาเป็น มาเป็นสายเปย์วันนี้เพราะเมื่อวานมีคนให้รถไฟด้วยน่ารักมากหนูกำลังหา พี่ๆสายเปย์หนึ่งคนเพื่อที่จะมาปิดน้องหยีแก้มแล้วหนูก็จะไปนอนแล้ว ต้องหาอะไรเล่นเล่นอะไรอ่ะแต่หนูง่วงแล้วเนี่ยไม่มีอารมณ์เล่นแล้วง่วง เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามหน่อยนะ ช่วยกดติดตามหนูไว้หน่อยนะคะพี่ๆค่ะ คือหนูร้อนมากอะจริงๆร้อนแบบฉันร้อนอะไรเงี้ยเลย หนูง่วงแล้ว <laughs> พี่ดอมมี่ไม่ยังไม่ไปนอนเหรอ สวัสดีพี่ดอมมี่ด้วยค่ะ พี่ดอมมี่ยังไม่มีคนมาส่งน้องหยีแก้มเลยความหวังอยู่ที่ พี่ดอมมี่แล้วนะคะ หรือพี่ดอมมี่อยากส่งน้องหมูเด้งมาอีกก็ได้นะ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดติดตามนะ พิมพ์มาได้เลยนะ แบบอยากพิมพ์อะไรเงี้ยพิมพ์ได้เลย พิมพ์คุยกันได้อะ หนูเริ่มอ่อมแล้ว อ่อมเพราะว่าไม่มีใครพิมพ์กับหนูเนี่ยแหละ ถ้ายิ่งดึกหนูยิ่งหิวข้าวหนูจะไปกินข้าวดีปะ หนูหิวข้าว เราไปกินข้าวแล้วเนี่ย ไม่มีแต่ไม่มีใครพิมพ์หนูจะไปแล้วนะ อยู่จังหวัดไหนเหรอครับ ตอนนี้อยู่ปทุมค่ะ แต่หนูเหนื่อยแล้วว่าหนูขอลงก่อนนะวันวันนี้หนูแบบอ่อมมากอะ ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะ บ๊ายบาย